ตัวนี้นะคะเป็นชุดซ่อมนะคะ ชุดซ่อมแม่ปั้มเบรกนะคะ ชุดซ่อมแม่ปั้มเบรก ของรถ Mighty นะคะ TOYOTA Mighty-X ค่ะ ชุดซ่อมแม่ปั้มเบรกตัวบนนะคะ ก็เดี๋ยวแกะออกมารีวิวกันเลยนะคะ ตัวนี้ ก็จะมาพร้อมลูกสูบนะคะตัวนี้ แล้วก็ลูกยาง แล้วก็สปริงต่างๆนะคะ ขนาดนะคะ ขนาดของลูกสูบก็คือ ลูกยางลูกสูบก็คือ1นิ้วนะคะ ส่วนมากเขาก็จะตีอยู่ที่กระบอกอยู่แล้วนะคะ กระบอกแม่ปั๊มอยู่แล้ว จะมีลูกยางอยู่4ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 5ตัวนะคะ ลูกยาง ก็เดี๋ยวเราจะวัดให้นะคะ เราจะวัดตรงที่เป็นเหล็กนะคะ เหล็กลูกสูบนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดลูกยางก็จะ1นิ้วอยู่แล้วนะคะ 28.5 มิลนะคะ นี่เราวัดตรงลูกสูบนะคะ กระบอกลูกสูบตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววัดตรงนี้ให้อีกนิดนึงค่ะ 18 มิลค่ะ 12 มิลนะคะ ความยาวนะคะ ความยาวของลูกสูบ ไม่ได้อยู่หน้าร้านนะคะ ก็วัดละเอียดกันนิดนึง 88 มิลค่ะ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่ง ฐานเลยนะคะ ฐานของลูกสูบเลย 28.5 นะคะ นี่ก็18 มิลนะคะ แล้วก็ 74 มิลค่ะ ตามนี้เลยนะคะ